สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ก็ตามปกนะฮะ เป็นการขับรถครั้งแรกของผม นะครับ ก็อาจจะแปลกหูแปลกตาไปหน่อยเพราะว่ามันไม่ได้มี intro ใช่ไหมนี่แหละ คือ intro พูดเกริ่นพูดเกริ่น ก็ นี่ เห็นนี่ไหมฮะจักรยาน อันนี้ของผมเลยนะ อันนี้ไปถ่ายงานกับเพื่อน ตอนปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วแล้วล่ะ ประมาณนั้นนะครับ นี่ไม่ใช่ผมนะ พูดดักไว้ก่อนไง นี่คือจักรยาน เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดเสียงก่อนปุ๊บ นี่คือจักรยานตัวของผมเลยนะ อันนี้เป็นพ็อปในการแสดงนะครับ ก็อย่างที่เห็นฮะผม ขับรถไม่เป็นนะ อายุจะ ไม่บอกดีกว่า อายุขนาดนี้แล้วก็ยัง ขับรถไม่เป็นผมขับแต่จักรยานเนี่ย แล้ววันเนี้ย ผมจะมาขับรถให้คุณผู้ชมดูนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมอย่าไปเชื่อปกมันเยอะ <laughs> ผมไม่มีเงินซื้อรถขนาดนั้นหรอกผมก็เข้าเกมแล้วที่โหลดเกมแล้วเขียนไปว่าคานะฮะ เอ้ยที่ผมได้แรงบันดาลใจที่จะอัดเกมก็เกมรถก็เพราะเพื่อนคนหนึ่งผม ไอ้เพื่อนคนนั้นแหละที่เปิดให้เมื่อกี้นะไอ้คนเนี้ยคนนี้แหละ เนี่ย เนี่ย คนเนี้ย ได้แรงบันดาลมาจากเขาเลยเพราะว่า นั่นแหละ เขาเป็นคนแบบ ขับรถไง นี่นะฮะก็เป็นเกมรถ <laughs> มี Happy Wheel ด้วย ใครอยากดูบ้างเลย ก็ของ Microsoft Store เขานะฮะ และเกมที่เราจะมาเล่นในวันนี้ก็คือ เอ้ยเกมไหนเกมไหนเกมไหนน่าเล่นทั้งนั้นเลยอะ แต่ว่าเกมที่ผมจะเล่นก็ เนี่ยฮะ <laughs> โอ้ยอุปกรณ์ไม่เอื้ออำนวยเลยเช่น <laughs> นี่แหละฮะ นี่แหละ นี่คือเกมที่เราจะเล่นนะฮะ Hill Climb Racing นะฮะ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับ โอเคฮะ ก็เข้ามาในเกมกันแล้วเนาะ รูปหน้าตาประมาณของเกมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะเคยเล่นบ้าง ทุกคนแหละต้องเคยเล่น เคยเล่นอะไรล่ะ เคยเล่น อ้าวเฮ้ย เป็นไร หลายคนอ่ะต้องเคยเล่นบ้าง เพราะว่า ก็เป็นเกมเก่านะ มือถือก็มี ใครอยากเล่นเดี๋ยวดูที่ ใต้ description เลยนะครับ <laughs> ก็ เหมือนตรงนี้จะเป็นให้เลือกรถเนาะ ก็เป็นเลือกรถไป นี่ก็เป็นเหมือนอัปเกรดเครื่องมืออ่ะ นี่ก็เป็นแบบด่านแต่ละด่าน เราก็ต้องใช้เงินในการอัพเนาะ ดูที่ shop สิ shop เสียเงินนะฮะ ก็อย่าไปเสียเงินเลย โอเคฮะ โอเค เดี๋ยวผมเริ่มกันเลยดีกว่า ผมใช้รถนี่เลย ของตัวเริ่มต้นเลย มา อันนี้ผมเล่นในคอมเนาะ การขับรถครั้งแรก จะเป็นยังไง <laughs> เราต้องเนิบๆไปก่อน ตอนแรกๆเราต้องเนิบๆเราอย่าเพิ่งรีบร้อนนะฮะ เพราะผมเชื่อว่าถ้าน้ำมันใกล้หมดเดี๋ยวน้ำมันมันก็จะแบบขึ้นมาเองเนี่ย เห็นไหม ปึ๊บมา เวลาน้ำมันใกล้เต็มเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเอง เพราะฉะนั้นเราก็ ไปแบบค่อยๆไปค่อยๆไปเนาะ เพราะมันไม่มีเวลาจับใช่ไหม เราก็ค่อยๆแบบเก็บเงินเก็บเงินไป แบบนี้เก็บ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  อันนี้ดึกมากเลยนะฮะ ถ้าได้ยินเสียงผม ถ้าเห็นเสียงผมง่วงๆก็ ให้รู้ไว้ฮะ ว่าผมง่วงจริงๆ <laughs> โอเค โอ้ย เราต้องเบรกก่อน เนินเราต้องเบรกก่อนนะฮะ เราต้องค่อยๆไป เราต้องค่อย ขึ้นไงวะ เราต้องเร่งหรือเปล่า ขึ้นไปเลย ไปเลยพวกไอ้กัก ถึงตายผมก็ไม่เสียดายนะเพราะได้เงินอยู่ <laughs> ลงข่าวหน้าหนึ่งเลยเป็นไง <laughs> ก็คอหักไปแล้วอ่ะ ให้ทำไง ผมว่าผมหารถซื้อดีกว่ารถรุ่นที่เท่นะ 150,000 โอ้โห เรามา ผมว่าเราต้องอัปเกรดเว้ย มาที่เครื่องมือมันดีกว่า อัปเกรด ผมขออัปเกรดตัว อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ อันนี้รู้อยู่อย่างเดียวคือนี่คือล้อ นี่คือฐาน แต่ผมจะอัพฐานก่อนกับล้อ เราไปเลเวล2 โอเค จุดหมายของเราคือ 400 เมตรนะฮะ เดี๋ยวผมไปให้ถึง ภายในคลิปนี้แหละ <laughs> หวังว่าคงจะถึงนะ อึ๊บ โอ้ย โยกไปเลยอ่ะทีนึงอ่ะ หลักการขับรถนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากก็เหยียบ เหยียบไป เหยียบไป <laughs> ขับรถไม่เป็น อธิบาย <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> มากสุดก็ปั่นจักรยานนะฮะ อึ๊บ อ้าว เฮ้ย เมื่อกี้ โอ้ ทิ้งไว้ตั้ง5เหรียญ โอ้ย ไอ้ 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 ลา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  แล้วเมื่อกี้ทำไมมันชอบไปหน้านั้นตลอดเลย ไปไปไป เราต้องไป 400 เมตรให้ได้ อันนี้คือที่เราถึงเมื่อกี้เนาะ โอ้ 370 แล้วเราเกือบถึงนะ ไม่น่าตายเลย เดี๋ยวผมพยายามไปให้ถึง 400 เมตรกันดีกว่า เส้นชัยเราคือ 400 เมตรใช่ไหม เพื่อที่จะข้ามไปอีก stage หนึ่ง อีกเลเวลหนึ่ง เบรกก่อนเบรกก่อน โอเค เราต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะเหมือนตามที่ผมบอก แล้วก็สงสัยทำไมผมมาเล่นเกมแบบ เกมเด็กอ่ะ ก็ ผมอยากเล่น แค่นั้นเหตุผลมีแค่นั้นฮะ เดี๋ยวเราเก็บเพชรไว้ด้วยเพราะเมื่อกี้ผมเห็นรถอะรถ300เพชร เจ๋งๆผมว่ามันต้องแบบมีอะไรดีแน่นอนไม่งั้นเขาไม่กล้าตั้งราคาไว้ขนาดนั้นหรอกฮะ การขับรถมันต้องใจกล้าหน่อยมันต้องกล้าเสียกล้าแลก มาไป เราเบรกก่อนเบรกก่อน โอเคประมาณนี้ปึ๊บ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 ไป ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> หนึ่ง record โอเค ไป นี่แต่เรื่องบอกมันต้องกล้าเสียกล้าแลก เมื่อกี้ใจหายวืบเลย <laughs> ก็ถ้าใครมีเกมอะไรแนะนำก็บอกกันได้นะครับไม่ไปวะเฮ้ย แล้วเราเอ้ยน้ำมันจะหมด ฟู ฟิลโล <laughs> น้ำมันหมดก็ยังขยับได้ ตอนนี้น้ำมันเราเต็มละ กริ๊ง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  ไปเก็บไปเรื่อยๆนะเรื่อยๆ ตามเส้นชัยมันไปเกมมันเข้าใจง่ายดีแต่เนินนี่แหละมันจะไปยังไง อาดอาดอา เป็นภาพที่สวยงาม เป็นภาพที่สวยงามสุดๆแต่เราก็ต้อง ฝีมือมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่ามันต้องอยู่ที่ตัวเครื่องด้วย อยู่ที่ว่าแบบ มันดีอ่ะถ้าตัวเครื่องดีก็ยังไงก็ชิลแล้วก็แบบฝีมือในการเล่นแบบผมอ่ะ การขับรถมาสุดยอด30 ปีของผมอ่ะ <laughs> ขิงไปขิงไป เกมนี้ให้ถอดสมองทิ้งไปให้หมดเลยนะฮะ ถ้าจะเล่น อย่าไปคิดมาก เรื่อยๆเรื่อยๆชิวๆใครมีเกมอะไรแนะนำนะฮะก็บอกกันได้ในทั้งในมือถือทั้ง ในคอมเลยนะฮะ ขอแค่ไม่เสียตังค์ก็พอผมไม่อยากลงทุนอะไรมาก แต่ถ้าเกมหนุกมันก็น่าลงทุนใช่ไหม เกมมันดีจะแพง จะไม่แพงยังไงมันก็แบบ มันดีอ่ะมันดีเยี่ยมแบบว่า จะพูดอะไร <laughs> อัพฐานใหม่อุ้ย เห็นความแตกต่างได้ชัดเลยเนาะ ก็คือเราไปแบบเรื่อยๆได้เลยอ่ะ แต่ ทำไมมันไม่ค่อยเก็บเหรียญให้เลย <laughs> โอเคฮะ <clears throat> ไปเรื่อยๆ เกมนี้มันชิวๆไปเรื่อยๆ ดูหน้าคนขับดิ ผมว่า <laughs> สงสัยเติมมา <laughs> ว้าวต้องกล้าเสียไอ้กักกัก ล้อยังฟรีอยู่เลยอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไร โอ้ยนี่ใช้ตั้ง150นะจะบ้าเหรอเฮ้ย ให้มันฟรีเหรอหรือไง ลองดิ เฮ้ยนี่มันอันนี้นี่หว่าที่นะอะไรวะ ขอโทษ <laughs> ที่ ไอ้สุสานรถ ไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่านะสุสานรถ ที่เขาจะเอารถมาทิ้งแล้วรถพังๆอะไรพวกเนี้ย บีบอัดเป็นก้อนกรักกรักกรัก ด่านใหม่อุ้ยด่านนี้ทำไมมัน สุดแสนจะง่ายซะเหลือ นี่ผมต้องปีนรถเข้าไปเหรอ ไปดีป่ะ อัน มันต้องขึ้นไงอ่ะ ยกล้อไง อ๋อผมรู้ละ พอใกล้ถึงพวกเราเบรกปั๊บ ไม่ได้เหรอ ขึ้นไงบอกวิธีขึ้นหน่อย ใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยฮะ ไปรถตำรวจไป มันข้ามไงอ่ะ หรือว่ารถเราไม่เหมาะ รถเราไม่เหมาะ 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 ก็ ไปอีกสักรอบ เฮ้ยผมว่าผมเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้จบเดี๋ยวไปอัปเกรดรถสักหน่อย ไป เรื่อยๆเรื่อยๆ เก็บเงินเรื่อยๆ เดี๋ยวกลับมาอีกทีผมอาจจะแบบโหดแบบเฮ้ยโหดอ่ะ ทำไมชายคนนี้มันถึงขับรถได้เก่งขนาดนี้อะไรแบบเนี้ย คุณผู้ชมเคยมีเกมอะไรในวัยเด็กไหมลองคอมเมนต์ให้ผมฟังหน่อยผมอยากไปอ่านแบบเกมในวัยเด็กของแบบคุณผู้ชมเป็นยังไง เกมวัยเด็กของผมมันก็จะเป็น เกมเลี้ยงปลา แล้วก็มีไอ้นั่นอะที่เราเล่นเป็นเต่าแล้วก็กระโดดไปมาไปมา มีเก็บมูลสัตว์เก็บสมบัติอะที่เล่นในทะเลอะไรพวกนั้นเนาะ แล้วเกมฟาร์ม ไปไป ไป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 ไม่ไปไม่ไปยังไม่ไป โอเค น้ำมันอยู่ข้างหน้า เก็บน้ำมันเลย เฮ้ย เราใกล้ถึงแบบ record อันเก่าของเราละ เราจะทำลาย record นะฮะ ศัตรูที่แท้จริงคือตัวเองนะฮะ <laughs> ไปเลย ไอ้ บายครับ สำหรับวันนี้ <laughs> ถ้าใครแบบได้เยอะกว่าเนี่ย เยอะกว่าที่ผมทำนะ สถิติที่ผมทำลองคอมเมนต์มาบอกหน่อย ส่งรูปมาอะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคครับ ถ้ายังไงแล้วสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ บุยบุยสดุยตุยตุย มัว แม่งเอ้ย เจ็ดแมม